For all the pain.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Brawler นะครับเป็นฮีโร่สาย fighter แล้วก็แทงนะครับวันนี้เราก็จะมา test ฮีโร่ตัวนี้กันในโหมด ห้าห้า นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมา test นะครับนี่เลยครับทีมผมก็จะมีฮายาเตะนะครับแล้วก็แคปนี่อีกตัวก็เยน่านั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไม่เสียเวลานะครับไปรับชมกันเลยนะครับนะครับตอนนี้ก็อยู่ในแมตช์แล้วนะครับไอเทมที่เราจะใช้ในแมตช์นี้นะครับก็เป็นเซตไอเทมนี้เลยครับเป็นเซตไอเทมที่ทางตัวเกมแนะนำมานะครับเราก็จะมา test กันนั่นเองโอเคนะครับเมื่อกี้ก็กว่าจะเข้าเกมได้นะครับก็ต้องรออีกสองรอบเพราะว่าเซิร์ฟ beta ช่วงนี้นะครับเป็นอะไรไม่รู้นะครับชอบหลุดนั่นเอง เราจะมาเล่นบนแล้วกันนะครับในแมตช์นี้ ขอต่อยที่ขอต่อยขอต่อยแล้วตีครับ ไม่ทันนะครับเป็นฮีโร่นะครับที่ประมาณว่านะครับถ้า passive ทำงานการโจมตีปกติของมันนะครับจะดูดเลือดนั่นเองนะครับไม่ว่าเป็นการเตะต่อย creep ป่า creep เลนก็สามารถดูดเลือดได้นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับโอเคในระดับหนึ่งนะครับในการยืนเลน ถ้ามันไม่ใช้ mana เนี่ยผมมองว่ายืนเลนได้ดีเลยนะครับแต่ว่ามันใช้ mana นะครับฮีโร่ตัวนี้ โอเค ข้างล่างฟินิกซ์ ค่อยๆเดินอยู่เลนไหนนี่เนี่ยผม คิดไม่ออกว่าตอนนี้ เลนกลางก็โยกเลนไหนก็โยก ดักตรงนี้รอแล้วกัน นำมาโลมมิ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันมี skill stun ไง โอเคเลนล่างไอ้นี่ไงเอานี่ก่อนแล้วกันเพื่อนๆเอานี่ครับ ตีปะ เห็นไหมครับ skill สองก็ คล้ายๆแบบปล่อยลมปราณออกไปนะครับแล้วก็จะได้ passive ขึ้นมา passive เมื่อโจมตี creep ป่าหรือฮีโร่ก็จะดูดเลือดนั่นเอง รอครับรอ ข้างล่าง นี่ไงนี่ไงครับนี่ไงเพื่อนจะตามไหมครับแล้วตี ulti ไม่ได้นะครับ ulti ของมันนะครับถ้าใช้ฮีโดนฮีโร่แล้วฮีโร่ไปฝั่งเขานะครับไปกระเด็นไปติดกำแพงนะครับเราสามารถกดซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอครับรอ รอครับรอโอ้โหไม่ได้นะครับใจเย็น ยังไงก็ต้องได้อะเข้าในป้อมเพื่อนเข้าในป้อมไหมในป้อมไหมล่ะหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วแล้วก็ ulti ยัดไปครับแล้วไปครับรอรอครับรอแล้วพุ่งมาหนึ่งทีแล้วตีครับตีแล้วตีหนึ่งทีโอ้โหโดนป้อมยิงครับแลกกันไปนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเรียนมุมกันต่อเลยนะครับ skill ของฮีโร่ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับอยู่ในระดับปานกลางนั่นเองไม่โกงเวอร์นะครับแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะมันดูดเลือดไงตอนตีอ่ะ โอ้ข้างบนมี team fight แล้วอ่ะ แป๊บนึงนะครับไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เอาละครับฟินิกซ์ตอนนี้ไปเลยครับยัดเข้าไปแล้วก็ ulti ไปเลยครับแล้วก็โอ้ไม่โดนนะครับ รอครับรอครับรอจังหวะ เหรอ เอาเลยเพื่อนอ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลย มันอยู่โพรงไม้นี่แหละโอ้ไปนู่นแล้วครับ ต้องดักแล้วครับแบบนี้ต้องดักแล้ว เอาเลยซุปเอาเลยซุปเอาเลยฉีดเข้าไปครับแล้วก็พุ่งเข้าไปหนึ่งทีไม่รอดเลยครับหนึ่งตัว โอเค นี่ไงนะคอร์ส รอดีกว่า หนึ่งหนึ่งกับโอเมนผมว่าไม่ค่อยไหวนะ ต้องรอทีมดีกว่า โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วแบบนี้ไปเลยครับ ulti ไปเลยครับแบบนี้แล้วก็ตีต่อยตีแล้วก็ต่อยครับตีแล้วก็ต่อยโอ้ยเยอะมากอ่ะโอ้ยเยอะมากไปถอยมาก่อน โอ้โห ใครจะเตะได้ไหมครับ โดนลุมครับเมื่อกี้ นี่ไงมี team fight อีกแล้วอ่ะมี team fight อีกแล้วรอครับรอมีฟิกเอ่อมี execute อยู่ครับตอนนี้ กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์เลนกลางกันต่อ skill ไล่ตามก็ ไม่ค่อยถึงใจนะเพราะว่ามันไม่มี skill หยุดไง มีแค่ stun skill เดียวนะครับ skill ulti ถ้าไม่โดนกำแพงก็แบบ ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วอะ ตีไปครับตีไปแบบนี้ครับ มาแล้วโอเมนมาแล้ว อือหือมันจะดึงผมเหรอ นี่ไง stun ไปครับแล้วก็ปึ๊บ ulti ไปอีกรอครับรอ เอาเลยให้ยาเตะเอาเลย พุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปแล้วก็ ulti หัว อยากเข้าไปนะครับแต่ยอนอยู่อะเมื่อกี้ ไป เอาดิเข้าดิเพื่อนเข้าดิ ลุงเข้าไปครับแล้วตี เห็นไหมตอนตีคลิป ได้เลือดมา รอครับรอ นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เพื่อนแล้วก็ไปครับ execute ไปครับหนึ่งตัวครับตีต่อเลยครับ โอ้ไม่ได้อีก เยอะมากอะทีมเขาอะ นี่ก็ได้เพื่อนเอาดิเอาดิโอ้โหไม่โดน อือหือ skill สองนะผมว่าน่าจะแบบดูดเข้ามาหาตัวเองดีกว่านะครับ นี่มันไม่มีอะไรสักอย่างครับ skill สอง ไปครับดูด ตีตีครับแล้วก็โอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้โหตายไปนะครับ อ่า skill สองของฮีโร่ตัวนี้นะครับผมอยากให้ปรับใหม่นะครับให้ใช้แบบประมาณว่าดูดฮีโร่ฝั่งเขาเข้าหาตัวเองแบบเนี้ยเพราะว่า skill สองมันเบามากเลยนะครับดูดิ ปื๊ดเบามากเลยครับ มันไม่ค่อยมีอะไรต้องรอการปรับทีแล้วกัน พุ่งเข้าไปแล้วก็ ulti โอ้โหว่าวอีก ถอยเป็นถอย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  ถอยยาวครับถอยยาว อุ้ยโดนเกี่ยวอีก โอเค ไปดักแล้วกัน ดักตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ต้องมีฮีโร่ผ่านมาสักตัว โหซูเปอร์แมนรอดอยู่นะมีตายแน่ถ้ารอดอยู่อย่างนั้นซูเปอร์แมนดู โอ้โหโดนไม่รอดแล้วแบบนี้ เพื่อนเตรียมนี้จะมีตัวมาแล้วตอนนี้น่าจะมีตัวมาแล้วเตรียมเลยเตรียมเลย นี่ไงเพื่อนมาแล้วเอาดิจัดไปครับตีโอ้ ulti พลาดอีกแล้วอ่ะ นาคอสตามอ่ะเฮ้ยอย่าตามมานะเพื่อนนาคอสโอ้โหใจเย็นนะครับสวนรอสวนครับรอสวนครับสวนเลยครับนี่สวนเลยตีครับตีดูดเลือดครับตีดูดเลือดแล้วก็ไปก็พุ่งไปครับไม่รอดเลยครับหนึ่งตัว นี่นะครับ skill สองลมปานอู้จะรอดโอ้ไม่รอดเหมือนกันนะครับก็แลกกันไป ปาเอาบินซอดากอนดีกว่า เซิร์ฟ beta ตอนนี้เป็นไรไม่รู้นะครับบางทีก็ อ่าหลุดออกไปเลยนะครับเอ้ยนี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยโอ้โหไม่ทัน บางทีก็หลุดออกไปเลยนะครับบางทีก็ค้างอ่ะแบบเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับ อ้าวออกไปแล้ว อออกไปแล้วครับหนึ่งตัว ตีเพื่อนตีดิ ตีดิครับตีดิเออเข้ามาดิถึกครับถึกเอาดิเออพุ่งไปครับไป execute ไปครับ มาไม่มาไม่มาไม่มาไหมครับมาไหมล่ะตีขอตีขอตีครับโหนาคอนยังสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า passive มันโหดมากนะครับ แบบดูเลือดเยอะมากอ่ะ ตอนนี้มีทีมออกไปแล้วอ่ะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ฟินิกออกไปแล้วตอนนี้ตัวสำคัญของเกมด้วยนะครับเพราะว่าฟินิก patch N S S หน้า S สิบเอ็ด นะครับก็ถูกปรับให้โหดมาก เอาดิเอาดิ โห ulti ไม่โดน รอครับเอาป้อมตรงนี้ดีกว่ามา ตอนนี้ผมก็กดฟินิกมาตามผมอยู่นะครับ ให้มันรับ damage แทนก่อนแล้วกัน รอครับรอดักครับรอดัก ทีมมากันละ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วครับแบบนี้ครับไปเลยครับแล้วก็ปูเข้าไปโอ้โห ulti พลาดอีกขอตีเขาแล้วกันขอตีหนึ่งตัวครับจัดไปครับตีต่อเพื่อนตีต่อแล้วก็พุ่งเข้าไปครับ แล้วก็ตีแล้วก็ skill สองลมปราณนะครับจัดไปครับตีตีครับแลกแลกไปเพื่อนแลกไหมครับแลกไหมครับรอ execute ครับ execute execute ตีไปครับตัวที่สองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อ้าวตัวนี้ซ่าละเอาดิเอาดิครับเอาดิครับไปครับแล้วก็ไปก็แล้วเตะต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็ตีไปครับไม่รอดเลยครับ โอเคมาเอา ของนี้มาเอา dark ดิมาเอา dark ดิ ตีไปครับตี dark ไปไม่ง่าย ตีไป อ้าวฟินิกได้อีก แล้วมันจะกดยังไงครับเนี่ย มันน่าจะไม่กดเพราะมันออกแล้วอะ โอเค ไปตรงกลางโดนแล้วอ่ะ เราต้องเนียนป้อมอ่ะ ฟินิกก็ไม่กดอีก ผมว่าโซยละฟินิกไม่กด ตีป้อมก่อนแล้วกัน ไปครับนี้จัดดีครับจัดเลยต่อยหนึ่งทีครับต่อยต่อยแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีครับพุ่งเข้ามาแล้วก็ลมปานเข้าไปครับตีไปครับตีไม่รอดนะครับอีกหนึ่งตัวครับ อือ เริ่มได้เปรียบละ ยังไงก็ต้องได้ป้อมสักทางหนึ่งอะ นี่ไง โอ้ยฟินิกโดนแล้วอะ ตีป้อมไปตีป้อมไปไม่โดนแล้วครับโดนต่อยเข้าไปครับแล้วก็ ตีแล้วก็พุ่งเข้าไปครับรอตีครับตีเข้าไปครับตีโอ้โห เหมือนเขาจะออกกอสโลนะ ไปเอาป้อมอีกหนึ่งป้อมครับ น่าจะได้เปรียบไปป้อมหนึ่งเนี่ย โอเคอีกนิดนึงให้นิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตีที่ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อมเพื่อนตีป้อมเออตีป้อมตีป้อมก็โอ้โหโอเคครับจัดไปครับแลกป้อมไป เอาเลยครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดีอีกแล้วนะครับเห็นครับเซิร์ฟ beta ไม่รู้เป็นอะไรนะครับค้างแล้วตอนนี้ นี่ผมก็ยังเปิดอยู่นะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะครับ เห็นไหม อ้าวค้างซะงั้นนะครับ ไม่ได้เลยครับตอนนี้ กว่าจะกลับเข้ามาอีกทีนะครับก็บ้านแตกแล้วนะครับวันนี้ผมว่าน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับโอ้น่าจะแพ้แล้วนะก็ถือว่าเป็นฮีโร่หนึ่งตัวนี้ที่สามารถนำไป roam ได้ยืนเลนก็ดีนะครับมันมี skill ดูดเลือดนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผม Garren Gamer นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ